สบายดีสบายดีตอนเที่ยงพี่น้องจ๋าพบพ่อกับบ่าวหมีอีกแล้วพี่น้องอยู่ครัวคือเก่าพี่น้องจ๋า หลังจากที่ห่างหายไปเมื่อวาน ครึ่งมื้อ เนาะ บ่ว่างพี่น้อง ยุ่งยากหลายเสมอนี่มีเวลาก็มาบ่มีเวลาก็บ่ได้มา มื้อนี้มากับ เตรียมอาหารให้เขาเจ้า เขาเจ้าไปดำนาก็ขึ้นมาเนาะ ทำเมนูทอดหมู จักสิกินหยังนอกจากหมู พอในตู้ก็ซื้อหมูปลาทู มาไว้ ว่าสิทอดหมูกินกับอ่าตำมะคุงเนาะ แต่ว่านางอัมราเพิ่นสิ ทำข้าวผัด เพิ่นหุงข้าวไว้หม้อบากใหญ่เนี่ย เพิ่นเตรียมกุ้งแครอทไว้ บ่มีบ่รู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังเนาะบ่มีก็เลยอ่า หั่นหมู ทอด อาหารบ้านเฮา บ่มีเวลาช่วงนี้พี่น้อง อาหารหลักๆจะเป็นตำมะฮุ่งแกงหน่อไม้เนาะ แต่ว่าขั้นต่ำจริงก็ทอดหมูมันก็แซ่บอยู่ นี่ทอดหมู มันต้องเป็นหมูแดดเดียวเนาะอันนี้บ่ได้ตากบ่มีเวลาตากดอก บรรยากาศมันนี่ก็ดีอยู่เด้บ่ได้ค่อยแดด มืดฝนบางหันฝนลงปล่อยๆ จะทอดหมู มันนี่ขึ้น ขึ้นดำนาไว้ สิบเอ็ดโมงพอมากก็กว่าสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกว่าสิได้กินข้าวกับ บางทีก็บ่าย มันบ่แล้วง่ายเฮ็ดกับข้าวกันเนาะ มันบ่แม่นมามาแล้วขึ้นขึ้นมาแล้วกินโลด มันต้องมาเตรียมอาหารอีก พักผ่อนแค่ สมองลงไปเฮ็ดอีกแล้ว ทอดบ่ทอดเบิดดอกเพราะว่าตอนแรกนะว่าสิอันนี้เนาะพอดีอามาลาสิ ทำข้าวผัดก็เลยบ่ทอดเบิด แล้วแต่ผู้ใดสิกินอิหยัง ทอดหมูตำบักหุ่งคือสุดยอดแล้ว ทำ คือบ่ไปเอิ้นอ้ายมากินข้าวนำ ซิมอนพรไซ บ่แม่นเขาอดหิวบ่ กินแต่ข้าวกับมาม่าลูกน้อง บ่แม่นเขากินข้าวแล้วหรือบ่ป่านนี้
รู้จักฉันก็เกิดอะไร
เขาขึ้นแต่เฮิงแล้วเขาเล่นน้ำแซวๆ ไปเอิ้นเขามาไป บอกหัวหน้าเอิ้นมากินข้าวว่ะสิ คันเขามากะมาบ่มาก็แล้วแต่เขา บางทีเขากินแล้วเขาก็บ่มาเด้ บ่มีเวลาหรอก เขาก็บ่มีเวลา ตื่นมาตั้งแต่ตีสามตีสี่ลงให้นา ดำนาแต่เช้า ขึ้นมาก็กินข้าวแล้วก็พักผ่อน วันนี้ใส่แป้งเนาะใส่แป้งหน่อยนึง หมูทอด อาหาร บุญเดียวมาอันซับมักหุ่งนะเด้อ บ่ตำหลายตำสองจานพอ แต่ว่าคนงานส่วนหนึ่งน่ะอยู่ เถียงฝั่งนั่น เขาเจ้าบ่ได้ลงมาเขาเจ้าลกกาสองผัวเมีย เฮ็ดแล้วล่ะไปส่งเขาเจ้า อุ้ย ตกใจหมดเลย ว้าย ไผ่มันจนดับเบิดเรา
ต้มยังไงคุณ
ที่ต้มยังเอาไผ่มันแห้งมันห่อน ข้างน้ำไว้ จะผัดข้าว อันนี้ไข่ ไปซื้ออยู่พามบ่เนี่ย ไข่ไก่พี่น้อง เดี๋ยวปีหน้าบ่มีก็สิเลี้ยงตอนแรกว่าสิเลี้ยงเขาเจ้าสิขายให้ผู้ดี บ่มีคนเฮ็ดคอกให้ก็เลยบ่ได้เลี้ยง ผู้แลแล้วเขา
จะผัดข้าวเจ้าค่ะกราบสบายดีเจ้าค่ะมุ้ยเมื่อยโพดโพกพกแต่งทั่วผ้ามาขี้หุ่นมากอกค่ะ พี่น้องเมื่อวานนี่คือการขึ้นมาไม่เมื่อยแล้วก็มาเฮ็ดกับข้าวเพราะอยากบัดหม้อยพวกค่ะ ลงทีบลงแดนเมื่อวานเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นข้าวต้มใส่ทั้งขี่ทั้งเกล็ดมันค่ะ แซ่บเสยค่ะ วันนี้จะผัดข้าวค่ะ จะผัดข้าวใส่ พริก ก็คือหมูนี่แหละค่ะหมูกับกุ้งพี่น้อง เห็นก็เจ้าว่าอยากกินข้าวผัดนางว่าระหว่างข้าวผัดกับผัดกะเพราสิกินอีหยังมื้ออื่นเขาว่าเออกินข้าวผัดง่ายๆจ้า
ข้าวผัดง่ายๆแต่ก็บ่ง่าย
บ่ง่ายเด้อค่ะขึ้นมาไม่เมื่อยมาเฮ็ดนี่อุ้ย ผัดสมอใหญ่ดูทุ
คือบ่ผัดหม้อใหญ่มันผัดหม้อเดียวโลด อันนี้หม้อก็ขาดนี่ ขาดคือน้อยแท้ ห้องข้างไว้แล้วก็
ทุกยากปากหมองเงินก็บ่มีซื้อกระทะพี่น้อง แต่มีเงินจ้างดำนาค่ะ
ดีแต่พี่มีคนงานซอยเพราะว่า ได้คนงานสามคนเนาะ ก็เลยอันสบายแน่หน่อยนึง สบายก็บ่ได้สบายแล้วก็เฮ็ดเองคือเอาหั่นล่ะ นี่แน่
ตกมาปีนี้แหละบ่ค่อยได้ลกก้าพี่น้องตะเกาหุ้ย อยากตายลกก้า
บอกให้ต่อแก๊สให้ต่อแก๊สให้ซื้อมาหาเดือนแล้วมีไปต่อให้ เวลาเฮ็ดกินยากๆมันจะได้ง่ายๆพัดจวดจวดจวด
บ่ต่อบ่เป็น เคยอยู่ครัวแต่บ่เคยต่อแก๊ส
ซื้อแก๊สมา จักแม่นจักเดือนละ เวลาเฮ็ดกินประเภทพัดประเภทเนี้ยมันก็สิ ง่าย แป๊บเดียวทอดแก๊สจวดจวดจวด
เขาเป็นก้อนนะคะ
เหมือนหุงเละบ่
บอก เขาห้องมันเละ
อันนี้เขาเจ้าของมันบ่คือเขาซื้อเขาซื้อแล้วมันสิอันนั้นหุง เป็นเม็ด เฮ็ดกินก็ประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมง เพื่อเฮ็ดแล้วแล้วก็ บ่ายโมงกว่า ขึ้นมาสิบเอ็ดโมงกว่าจะได้กินข้าวกับบ่าย แต่ละมื้อ แต่ว่ากินข้าวกินอยู่พี่แน่กินอยู่พุ่นแน่เทียงเทิงพุ่น แล้วแต่ บางคนก็ขี้ข้านขึ้นข้านลงก็กินอยู่พุ่น คือคนโลกาก็กินข้าวอยู่พุ่นเนาะ เฮ็ดกินแล้วก็ต้องเอาไปส่งเขาเจ้าอีกเพราะว่าเขาเจ้าบ่ลงมาเด้ แผนกโลกา บัดมาบัดนี้ไผดับเบิด ไผก็บ่เฮืองบ่ได้กิน
นี่ค่ะปรุงคาหม้อไปเลยนะคะ นี่ค่ะ หม้อกระทะทองแดงสำหรับ ลงสำหรับคนขี้บาปก็ลงไปในอ่าง
ลงก่อนลงไปก่อนเถอะ
ฉันไม่ลง จะปีนต้นงิ้ว น้ำมันใส่
เฮ็ดกินนี่ก็บ่แม่นว่าเมื่อยบ่เมื่อยเลยพี่น้อง ถ้าเฮ็ดสองอย่างสามอย่างนี่ หนักกว่าดำหน้าอีก เอาลงหลายอยู่บ่ อุ๊ย
ล่างแล้วนะคะเซสสินจะล่างแล้วค่ะ
ให้มันบ่เฮือง เพราะมันดับไปแล้วรอบหนึ่ง
ไทยกับหิมหิม
โอ้ย บ่ทันใจบ่คือพัดเตาแก๊ส เตาแก๊สนะจวดเร่งอรด อันนี้เตาถ่านก็สีเฮืองก็สีอันนั้น
ดีแต่คนงานหน่อยจ้ะค่ะ
คนงานหลายกับเมื่อยอีกด้วยบัดนี้
ก็เลยขึ้นพร้อมกันเลยค่ะ พอคนงานหน่อยถ้าคนงานหลายเนี่ยขึ้นมาทำก่อน
คนดำนาคนเดียว คนละกาดเขาอันเขาเมาเนาะบริจาครายวัน เขาเลยขึ้นตอนได้ก็ได้บางทีก็บ่าย บางทีเขาเผากินเผาลง พอเขาก็เฝ้าทำยอด ลกกายได้หลายๆ คือดับหน้าแรงใช่ไหม ทอดอีกหม้อหนึ่งก็พอแล้ว
กินแต่หมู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 ค่ะหมูว่านกับหมู
กินข้าวแล้วปะซิมอน กินกับยา ฮะ
ลวกมาม่า
ลวกมาม่าอีกแล้ว
เขาบริญญา
เมื่อวานนี่ก็ต้มมาม่า
เออแม่นเขากินกันเลยเบิด
เขากินแบบง่ายๆมันขึ้นบ้านจะดำหน้าแต่ ข้างมามาม่าให้มาม่ามันก็จบ
เห็นผู้อ้อยบอกว่าให้ซื้อมาม่ามาให้เขา
เออเห็นคนบอกว่าจะซื้อมาม่ากับปลากระป๋อง เขาก็บ่มีเวลาไปหากินจะไปหากินอย่าง
อันนี้หอมนะคะหอมค่ะ ใส่หอม
หมอนบ่เดือด
ไข่ลงไปก่อนค่ะ คั่วไข่ก่อนนะคะค่อยคั่วคน ใส่จะหกฟองพอจ้ะค่ะ เอาไว้ทอดให้น้องทำกินนะคะ แรงดังใจจุดจวด กุ้งปลาหมึกลงไปค่ะนี่พระเอกของเรานะคะ
ไข่ หมู
ไข่หมูกุ้ง
กุ้ง
แครอท ลงไปค่ะ ลงไปในกระทะเดียวนี้นะ จะคั่วหล่อน จะคั่วหล่อนให้มันเอเล่
ข้าวผัดนรก
ซีอิ๊วขาวนะคะ
เค็ม
เค็ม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 
โอ้ยซีอิ๊วขาวกับซอสพาเขียวมันก็เค็มแล้ว ไข่มันต้องใส่หลายๆอย่างแซ่บ
ไข่แพงค่ะ แพงร้อยสาว
เดี๋ยวจะอ่าเลี้ยงเอง บ่มีเวลาว่างพี่น้องสิเฮ็ดหยังก็โอ้แต่ละปีแป๊บเดียว ปีใหม่สงกรานต์ลงนาอีกแล้ว เฮ็ดหยังนำบ่ทัน สิ่งที่วางไว้ก็เฮ็ดนำบ่ทัน
เสนอนหอดนรกจ้ะค่ะเสนอนหอดสวรรค์พุ่นนะคะ
ข้าวมันอยากอันแซะๆเละเอ่อเละๆหน่อยเนาะ มันบ่เป็นเม็ดคืออันนั้น
มันจังบริหยำมันนะพี่น้อง
เขาเจ้าพัดมันต้องเป็นข้าวแข็ง
เป็นเม็ดช่วย
มันจะเป็นเม็ดเนาะ มันแตกจวกๆเวลาพัดนะ
กุ้งก็จนเปื่อย
ทอดหมูก็เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม ทอดหมูกินกับตำบักหุ่งเนาะพี่น้อง ทางนี้จะเป็นข้าวผัดก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ยังเหลือแต่ตำบักหุ่งพี่น้องจ๋า ข้าวผัดกุ้งอมรา
มาอันนี้อยาก
โอ้ย ซิมเบิ่งก่อนพี่น้อง
เอาลงเขา
บ่มีเราสงสัยว่าเค็ม เห็นนางใส่ซอสหลาย ทั้งซอสอ่าซีอิ๊วขาวซอสฝาเขียว
เข้มจริงเปล่า
อืมพอดีไม่เค็ม
เข้มบด
ข้าวผัดกุ้งหมู ข้าวผัดทะเล กระทะใบใหญ่มื้อนี้ก็เอิ้นคู่แฝดมากินน้ำพี่น้อง ลูกน้องหิว
เดินบนเมื่อเราบ่ตัดหยานะ
บ่มีบ่อยู่แล้วก็อดอยาก
ตัดตลาด
ลวก
มื้อนี้ก็ลวกมาม่าเมื่อวานก็กินข้าวกับมาม่า
จูขึ้นมากินข้าวผัดนะจู
จิมาก็ใส่ขึ้นมาแม่
เอิ้นไม่ใหญ่รุ่นแน่
เมื่อบ้านเมื่อห้างก็ออกมาประจำ
ไผมือ
พี่น้องจ้าเดี๋ยวมาคนนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้
หักล่างเมื่อเบิดยังเผื่อพลวนเลย
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตตำบักหุ่งแป๊บหนึ่งเนาะแล้วสิได้กินรับประทานพร้อมกันและส่วนหนึ่งก็สิขึ้น ไปกินฝั่งนั่นแน่กินอยู่พี่แน่ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี
ไปมารุ่นนั่นแหละ ตามมาเข้าเมื่อบ้านเบิด